礼拜天好，สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะวันนี้มากับเพลงชื่อ OK นะคะ OK นะครับภาษาจีนเรียกว่า好吧拜托สะกดพินว่า HAO เสียง3 BA ไม่มีเสียง好吧拜托 BAI เสียง4 TUO เสียง1拜托แล้วก็เพลงก็ร้องว่าโอ้ยคิดถึงคิดถึงก็โอ AO เสียง4โอคิดถึงก็ XIANG เสียง3 NIAN เสียง4想念想念คิดถึงคิดถึง อยากจะเจอให้ซึ้งใจ想要见样感激 XIANG เสียง3เสียง要 YAO เสียง4要见 JIAN เสียง4见样 RANG เสียง4样感激ซึ้งใจ GAN เสียง3 JI เสียง1感激โอ้ยฉันเหงาจะตายโอ้我寂寞得要死 O เสียง4โอ我 WO เสียง3我寂寞 JI เสียง4 MO เสียง2寂寞เหงา得要死 DE อ่านว่า DE อ่านว่าเตอ DE ไม่เสียงว่าเตอ要死 YAO เสียง4要死 SI เสียง3死ขาดเธอมาเหลียวแล少你来照顾 SHAO เสียง3少你 NI เสียง3你来 LAI เสียง2ไหล照顾 ZHAO เสียง4 GU เสียง4照顾เหลียวแลไหนอะไหนว่ารักหนาหนาชัวไอ NA เสียง3หนา A ไม่มีเสียงอะหนาชัวไอ NA เสียง3หนาชัว SHUO เสียง1ชัวไอ AI เสียง4ไอหนาหนาชัวไอไหนอะไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care 但为何不保重 DAN เสียง4อ่านว่าตั้น为何 WEI เสียง4 HE เสียง2为何ทำไม不保重ไม่ take care 不 BU เสียง4不保重 BAO เสียง3 ZHONG เสียง4保重ไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกันอี้还是他意思是你不爱的 YI เสียง1 E 还是 HAI เสียง2 HHI เสียง4还是他 TA เสียง1他意思 YI เสียง4 SI ไม่มีเสียง意思是 HHI เสียง4是你不爱的 NI เสียง3你不爱 BU เสียง2 AI เสียง4不爱的 DE ไม่มีเสียงอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา想起你想起就要见你自然而然อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา想起 XIANG เสียง3 QI เสียง3想起就要 JIU เสียง4就要 YAO เสียง4要见你 JIAN เสียง4见你 NI เสียง3你自然 ZI เสียง4 RAO RAN เสียง2自然尔然 ER เสียง3 RAN เสียง2尔然อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน 真的要眼馋你 ZHEN เสียงหนึ่ง DE ไม่มีเสียง真的要 YAO เสียงสี่要眼馋 YAN เสียงสาม CHAN เสียงสอง眼馋你 NI เสียงสาม你อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลิน想见聊天津津有味 XIANG เสียงสามเสียงเจียน JIN เสียงสี่เจียน聊天 LIAO เสียงสอง TIAN เสียงหนึ่ง聊天津津有味 JIN เสียงหนึ่ง JIN เสียงหนึ่ง有味 YAO เสียงสาม WEI เสียงสี่有味อยากได้เจอได้คุยได้เพลิดเพลิน想见聊天津津有味ก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม就邀请你出来行吗 JIU เสียงสี่就邀请 YAO เสียงหนึ่ง QING เสียงสาม就邀请你 NI เสียงสาม你出来 CHU เสียงสอง LAI เสียงสอง CHU เสียงหนึ่ง LAI เสียงสอง出来行吗 XING เสียงสอง行吗 MA ไม่มีเสียง行吗 OK นะคะนะคะนะคะ好吧拜托拜托เจอกันสักแป๊บหนึ่ง见面一会吧อย่าจ้องโอ้ยคิดถึงจะโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนาน真想念哦好久不见的 OK นะคะนะคะ好吧拜托拜托ออกมาสักแป๊บหนึ่งออกมามาหากัน一起出来找吧รู้บ้างหรือเปล่า知道不知道寂寞缘他想见คนคิดถึงก็อยากเจอ โอเคค่ะ จบแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณที่รับชมและพักผ่อนสวัสดีค่ะ